สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูชุดติด ปีกโรลเลอร์ จะเป็นลูกอลูแล้วก็ ลูกสแตนเลส ก็ซื้อไปก็สามารถที่จะ เอาไปติดได้ กับปีกของเรา หรือดัดแปลงมาใส่ปีก ค้างคาวก็ได้ฮะ แต่มันจะเจาะรูพุนนิดนึง คือปีกค้างคาวเขาเจาะรูไปอยู่แล้ว แต่ละถ้าเรา ซื้อตัวติดตั้งไปเราก็ต้องเจาะแกนแกนยึดห้ามิล แล้วก็ วัดระยะของปีกให้มันเท่ากันสองข้าง แล้วก็ เจาะยึดแกนห้ามิลเสร็จแล้วก็สวมแกนลงไป แล้วก็หาอะไรมาบีบที่ปีก แล้วก็ให้มันเท่ากันสองข้าง แล้วก็เจาะรูยึดน็อต ตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะฮะ ความแตกต่างก็แทบจะมองไม่ออกว่า ตัวไหนสแตนเลสตัวไหนอลู อันนี้ก็สแตนเลสมันก็จะ ไม่ขาว มันจะออกดำๆกว่าลูกมิเนียม อยู่ที่ความลื่นก็พอๆกันนะฮะ แต่น้ำหนักของสแตนเลสจะ เยอะกว่า เพราะมันหนัก ราคาก็สูงกว่า ห้าสิบบาท อย่างตัวติดตั้งเป็นอลูอย่างเงี้ย ผมจะขายคู่ละ สามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นลูกสแตนเลสอย่างเงี้ย ทั้งชุดอย่างเงี้ย สแตนเลสหมดเลยทั้งตัว อยู่ที่ สี่ร้อย คุณก็ซื้อไปติดตั้งได้เลย อย่างติดพร้อมปีกไปเงี้ย เก็บไปทางอลูอยู่ที่ แปดร้อย พร้อม พร้อมยาง แต่สแตนเลสอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ก็จะเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบบาท นะวิ่ง วิ่ง วิ่ง อันนี้ก็จะเป็นลูกอลู ยางรับได้ถึง สิบเจ็ด มิลนะฮะ แต่เราไม่ถึงหรอก เรายังมากก็ใช้ได้ สิบห้า อ่า ยางไม่ขาดแน่นอนฮะ อ่า ของผมที่ผมทำอยู่ น็อตเก็บ หัวอย่างดี ใส่ไปแล้ว อ่า ชุดติดผมไม่ยางไม่มาเบียดแน่นอนฮะ รับประกัน ยางไม่มีขาด ใครที่ซื้อไปแล้วบอกว่ายิงยางขาดไม่ใช่ละ คือผมยิงมาตลอด เทสมาตลอด เอาออกงานตลอด ไม่มีว่ามันจะขาดหรือว่าจะอะไร ก็มีทั้งชุดติดเป็นอลู แล้วก็เป็นสแตนเลส ตัวครอบก็จะเป็นตัว ยี่สิบ มิล นั่งเต็มหน้า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกจะหักนะของผมฮะ เป็นลูกอลู ถึงจะเป็นลูกซุปเปอร์ลีน ลูกอลู แล้วลูกสแตนเลส ไม่มีการ แตกหรือว่าหักนะฮะ สามตัวนี้ ไม้ไม่ทำนะฮะ ไม้โอกาสแตกสูง ที่บางคนเขาก็เอาไม้ไปทำกึ่งเป็นมงเป็นไม้อย่างเงี้ย โอกาสแตกสูงฮะ เพราะว่ามันไปเจอถูกนงถูกน้ำถูกอะไรมั่งอย่างเงี้ย โอกาสแตกของไม้มีสูงมาก อันตรายด้วยฮะบางที ผมผมจะเน้นเป็นลูกซุปเปอร์ลีนซุปเปอร์ลีนมันก็เป็นซุปเปอร์ลีนแข็งเป็นยางอ่ะคือการแตกของมันมันไม่มีหรอกฮะ ลูกอย่างลูกอลูอย่างเงี้ยมันคือเป็น แบบเหนียวอ่ะคือมันไม่มีแตกอ่ะ จะทุบจะอะไรก็ไม่มีแตกแน่นอน และสแตนเลสยิ่งแล้วใหญ่เลย คือความแข็งแรงมันมีอยู่แล้ว การสึกหรอของมันก็น้อย เพราะว่ามันเป็นพวกเอ่อเป็นสแตนเลสเป็นอลูอย่างเงี้ยมันจะการสึกหรอของมันก็จะน้อยใช้ได้นานนะ ตัวสวมตัวนี้ก็ เป็นห้ามิลเราสวมลงไปทะลุปีกอยู่แล้วคือเต็มหน้าของปีกอยู่แล้วตัวนี้มันจะทะลุลงไปหรือว่ามันเสมอกับปีก มันก็จะ มั่นคง เราเราก็เจาะยึดตัวนี้ลงไปในปีก อ่าไอ้น็อตน็อตห้ามิลตัวนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็ยึดถ้าเรากลัวมันจะหลุดหายเราก็เอากาว หยอดดักดักตรงตัวเมียไว้มันก็จะแน่นตึ๊บเลยอัดเสร็จแล้วก็หยอดกาวไว้ฮะงั้นถ้าถ้าหลุดหายมาแล้วงานงอก โอเคฮะนี่ก็ฝาก ชุดติดตั้ง ปีกโรลเลอร์เป็นทั้งลูกอลูแล้วก็ลูกสแตนเลสคือราคาก็ต่างกันอยู่ที่ห้าสิบบาทนะฮะ โอเคฮะชอบแบบไหนก็ทักมาฮะจะพยายามทยอยทำส่งให้โอเคครับขอบคุณครับ